และยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สุวรรณชัย กับรายการกระโดดสู่ดวงดาวช่อง Super Model Networks 1 3 และ 10 อาจารย์สุทธิพัฒน์ครับ
ครับ
ไปนะครับเนื่องจากทำรายการมาก็หลากหลายแบรนด์นะครับทำไมอาจารย์นะครับถึงเลือก แบรนด์ PGP Gold Star มันมีนะครับจุดเด่นยังไงบ้างครับ
ถ้าพูดถึง Product เนี่ย Product เราเป็น Product ที่สามารถพอรับประทานเข้าไปปั๊บมันจะเห็นผลเลย
ครับ
มันไม่ต้องรอนานนะครับเพราะว่าของเรามันเป็นไฮโดรไลซิสคำว่าไฮโดรไลซิสคือกินเข้าไปไม่ต้องพึ่งระบบการย่อยมันดูดซึมไปใช้เลย
ครับ เดี๋ยวนะไฮโดรไลซิสครับท่านผู้ชมคำนี้สำคัญ
ครับผม
กินเข้าไปเสร็จปุ๊บปกติเรากินข้าวเข้าไปมันต้อง
ใช่ต้องเปลี่ยน
ย่อยแล้วค่อยดูดซึม
ต้องเปลี่ยนจากแป้งมาเป็นน้ำตาลมาเป็นกรดอะมิโนถึงจะเอาไปใช้แต่นี่ไม่ใช่ครับ
เราก็แวบไป
ตัวนี้กินเข้าไปเอาไปใช้เลย
ว้าว
แล้วไม่มีคู่แข่ง ทั้งโลกนะครับคุณกิรติครับไม่ใช่ประเทศไทยทั้งโลกครับ
<laughs> สุดยอดครับอาจารย์ ครับ นี่คือสาเหตุนะครับที่อาจารย์สุทธิพัฒน์นะครับเลือก Product Unique
นี่คือ product ระดับโลก
นะครับหนึ่งเดียวในโลก
หนึ่งเดียวในโลก
นะครับกินเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับดูดซึมเลย
ครับ
นะครับมีสาเหตุอื่นไหมครับครับ
คนที่ป่วยทุกโรค
ครับ
ป่วยทุกโรคไม่ว่ามะเร็งไม่ว่าจะเป็นเอดส์ทุกโรค
ครับ
ของเราแล้ว margin เรามันกว้างมากเราไม่จำเป็นต้องไปบอกว่าคนเด็กอายุตั้ง1วันจนทุกโรครับประทานได้
ครับ ครับ ครับอ๋อ
นั่นคือการตลาดที่มันกว้างเหลือเกิน
ปกติเรามักจะไปนะครับเห็นอาหารเสริมเด็กและสตรีมีครรภ์
ห้ามรับประทาน
ไม่ควรทานอันนี้
ใช่
เด็กและสตรีมีครรภ์ควรทาน
ตั้งแต่1วัน ควรทาน
<laughs> มันสวนกันเลยนะโอ้ตลาดกว้างมากครับสุดยอดครับโอ้
แน่นอนครับนั่นคือสิ่ง กว้างมากครับทั้งโลกครับ ทั้งโลกเลย
นะครับ
นั่นคือผลิตภัณฑ์ผ่านและ
อืม
แผนการตลาดตอนนี้ถือว่าเป็นแผนการตลาดถ้าพูดถึงตอนนี้นวัตกรรมของแผนก็จะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย
ครับ
นะครับ เราเป็นเทรนด์แผนที่จ่ายเยอะมากปัจจุบันเราท้าเลยว่า PV 1:3 เนี่ยไม่มีใครทำได้ถ้าไม่ใช่ PG Gold
PGP Gold Star อืมอืม
ไม่มีใครทำได้ปัจจุบันนี้ถ้าไปดูในเครือข่าย
ครับ
PV จะ1:7 1:8 1:10 เพราะเขาไม่มีโรงงานเขาทำอย่างเราไม่ได้
ครับอืมอืม อ่า อืม
นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอก และบางทีเราบอกว่าที่ได้จ่ายเยอะกว่าที่จริงเรามาดู PV ถามว่า PV 1ต่อเท่าไหร่
ครับอืมอืมอืม
นั่นคือสิ่งหนึ่งนะครับ แต่มันไม่จะทำง่ายๆถ้าไม่มีโรงงานระดับพันล้านทำไม่ได้ครับคุณกิรติครับ
นั่นน่ะสินะครับดังนั้นนะครับหนึ่ง Product ดีนะครับสองตัวของระบบสุดยอด
สุดยอดครับ
สุดยอดนะครับ
แผนอย่าพูดถึงแผนครับคุณกิรติแผนนี่แผนเราเนี่ยแผนเรานะครับเฉพาะ
ครับ
weak strong นี่1.2 ล้าน
ครับ
ถ้าเกิดภาษาธุรกิจเรียก weak strong ซ้ายขวา binary จะมี2ขา
อ๋อ อ่าฮะ
นะครับ
อ่าฮะ
จะมีค่าแนะนำมี weak strong
อ่าฮะ
และมี matching นี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
รู้ไหมครับว่าลูกหนึ่งคนที่เราได้สปอนเซอร์ตรงเนี่ยเราสร้างให้เขาประสบความสำเร็จเราจะมีมูลค่าจากเขา
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
480,000 บาทต่อคน
อ๋อ
เหมือนกับผมเป็นสปอนเซอร์คุณกีรติถ้าภาษาผมผมช่วยให้คุณกีรติประสบความสำเร็จผมได้ตอบแทน
ครับ ครับ
480,000 บาท
อ๋อหมายความว่าคุณปั๊มลูกออกมาแล้วคุณไม่ทิ้งลูกคุณ
ใช่
โอ้สุดยอดครับ
มันเป็นระบบที่คุณต้องแล้วในระบบที่ผมเขียนมาคุณต้องสร้างลูกให้ประสบความสำเร็จด้วยนะคุณถึงจะได้ผลตอบแทนนั้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าเกิดคุณไม่เลี้ยงเขาดีๆปั๊บ
ครับ ครับ
ตกลงคุณก็ไม่รับผลตอบแทนนั้น
อืมนะครับ
แล้วเวลาคุณจะขึ้นตำแหน่งในแผนผมคุณจะต้องสร้างลูกให้สำเร็จซ้ายขวาอย่างละหนึ่งให้ได้
ครับ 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 ครับ
นั่นคือเสน่ห์ของแผนเรา
นี่คือ หนึ่งในความสุดยอดนะครับสาเหตุนะครับของอาจารย์สุทธิพัฒน์นะครับหนึ่ง Product ดีนะครับสองนะครับ System สุดยอดนะครับนะครับ
แผนไม่ต้องพูดถึง นะครับ และระบบการสร้างคนเรา
ครับ
มีฟังก์ชันการเดินเรามีฟังก์ชันการสอนตั้งแต่ก้าวเข้ามาในที่นี้เป็นเหมือนกับเป็น
ครับ
System One Academy สถาบัน
อืม
System One ที่สอนให้คนเข้ามาเรียนจบแล้วรวย
ครับ ครับ
เรียนจบแล้วรวยอย่าเรียกว่าพอมีเงินละที่นี่เดือนละล้านถือว่ารวยไหม
ครับ ครับ กำลังจะรวยเดือนละล้านถือว่ามีเงิน
<laughs> มีเงินนะเดือนละล้านที่นี่เข้ามาก็คือกับคุณมาเริ่มต้นแค่หลักหมื่น
หรือว่ามีเงิน ครับ ครับ
ถ้าเกิดคุณไปทำธุรกิจอื่นคุณสร้างอพาร์ตเมนต์ต้องลงทุนตั้ง5 ล้านกว่าจะไปเก็บเงินแสนแต่ธุรกิจนี้ลงทุนหลักหมื่นเพื่อไปเก็บเงินล้าน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นั่นคือความแตกต่างระหว่างเครือข่ายกับธุรกิจอื่น
ถูกต้องนะครับ
อย่างชัดเจนครับคุณเจติครับ
นี่คือนะครับหนึ่งในสาเหตุของความสุดยอดนะครับของ PGP นะครับที่ทุกท่านนะครับตัดสินใจนะครับสามารถเลือกตัดสินใจที่จะเข้ามาร่วมงานกับอาจารย์สุทธิพัฒน์เข้ามาร่วมงานนะครับกับ PGP Gold Star นะครับสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมบ้างครับอาจารย์ครับ
อยากจะฝากบอกกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่อาจจะ early ออกมาหรือว่า
ครับ
คือยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรชีวิตมันหดหู่เหลือเกินท่านเข้ามาที่นี่ครับท่านจะได้เพื่อนอิสรภาพเพื่อนเงินเวลาเนี่ยในเครือข่ายมันให้เราได้และที่สำคัญครับอย่าดูถูกตัวเองครับเรายังมีความสามารถครับถ้าไม่มีความสามารถไม่สามารถเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ได้หรอกครับให้โอกาสตัวเองสักนิดหนึ่งครับแล้วเข้ามาศึกษาธุรกิจเครือข่ายครับแล้วท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตและเป็นเศรษฐีได้ครับ
ครับ นะครับวันนี้นะครับได้คุยกับสุดยอดของคนไทยนะครับเป็นคนบันเทิงมาก่อนมาประสบความสำเร็จในธุรกิจและข้อดีของท่านอาจารย์สุทธิพัฒน์ก็คือนำความสำเร็จนั้นมาถ่ายทอดต่อด้วยไม่ได้ห่วงไว้คนเดียวเลยนะครับถือว่าได้เป็นการทำบุญนะครับแล้วก็ให้ประชาชนคนไทยแล้วก็คนทั่วโลกได้มีโอกาสได้เลือกใช้สินค้าดีๆ
ใช่
ได้มี
มีโอกาสสร้างฐานะ
system นะครับ สร้างฐานะดีๆนะครับแล้วก็หวังว่านะครับในโอกาสหน้านะครับอาจารย์สุทธิพัฒน์คงมาร่วมออกรายการกับเราบ่อยๆนะครับวันนี้ผมกิรตินะครับแล้วก็อาจารย์สุทธิพัฒน์นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับกับรายการกระโดดสู่ดวงดาวนะครับช่อง
ด้วยความยินดีครับ
Super Model Networks 1 3 และ 10 สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ